ป้า สาวสว่าง จะลงไปยังไงน่ะ โอ้ย
กราบสบายดีและสวัสดีน้องพี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะสาวสวงก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสวง Channel โดยเราไม่ต้องบ่ได้กลับมาพบกับพ่อกับสาวสวงอยู่ประเทศไทยคือเก่าเนาะทันได้กลับเนาะ สบายดีเด้อบาพี่โยเด้อ
โดยสบายดี
ตากล้องของเรา
อ่า
บ่ได้เข้ากล้องนำช่องสาวสว่างหรอกแต่จะเป็นผู้จับ วันนี้เจ้าพาข่อยมาใส่เห็นคือมีตึกแท้ ฮะ
อ้ายได้ยินเพิ่นเว้าว่า ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยเพิ่นว่า อ้ายเลยอยากพาเจ้ามาเบิ่ง หากบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้เข้าหรือบ่เดี๋ยวนี้
ได้ อันนี้บ่
นี่นี่นี่ นี่ตัวนี้เห็นบ่นี่
เปิดเหลื่อมตาเด้
โอ้โห โพดโพอีหลีนี่เนาะ สูงอีหลีแนมจนบ่เห็นน่ะนี่ เหลื่อมตาพ่อพี่น้อง
เหลื่อมตาทุกคน แต่ก่อนที่เห็นนะมันเหลื่อมตา
อ้ายบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้เข้าหรือบ่นี่เนาะ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เราเคยพาผู้สาวมาขึ้นอยู่บ่
ตึกนี่ก็ เป็นทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแนะนำมาสาวสว่างเอ้ย
โดย
อ้ายก็บ่ได้ฮู้เอ้ยทำอิฐน่ะ
โอ้
<laughs>
แนมขึ้นไปบ่ได้ทุกคนเหลื่อมตา
บ่เพิ่นให้ซื้อปี้บ่ตามเพิ่นแจ้งมาว่าเพิ่นให้ซื้อปี้บ่
แม่นซื้อตั๋วเข้าชมเนาะ
ปะ ฉันก็ย่างไปเบิ่งว่าเพิ่น สิ
ไป เข้าทางใดบัด
โอ้ จังว่าเด้อนี่ถามหาถามหามปานนี้แหละ เนาะเฮ็ดจั่งใดซะ ขึ้นไปเจ้าหัวใจสิบ่วินบ่บาด
ขึ้นได้บ่
อ๋
นักท่องเที่ยวเพิ่นมาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกับตึกหลายขนาดเนาะบัดเดียว
อ แม่นๆ
ไปมีโทรศัพท์จะดิ้นบ่ได้ข้อยเน็ตเบิด
เน็ตเบิด
<laughs> มันได้ซิมก็บ่มีเงิน
มันลดสปีดบ่
บ่มันเบิดเลย <laughs> มันเบิดเลยมันบ่ได้ลดสปีดข้อยก็ได้แต่ถือหำๆฮ้อนอยู่เยอะ
บ่
ว่าสิเข้าแอปไปเติมเงินก็เข้าบ่ได้
หรูหราเด้สาวสว่างนี่เนาะ
ข้อยยังคิดง้ออยู่
มีแต่แก้วเลยเนาะ
แม่ โอ๊ยเห็นบ่เฮาอยู่เลยนะ
เนาะเห็นอยู่
ที่เอาปอดอยู่
<laughs> เตี้ยเลยเนาะ โอ้กาดเพิ่นบ่
ถ่ายคลิปได้บัดนี้
เพิ่นให้ถ่ายอยู่บ่เนาะ
เอามาถ่ายกันเดินไปเทิงพุ่นแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ
สวัสดีครับ
ตั๋วข้างไหนล่ะคะ
ข้างในครับ
ข้างในนี้ถ่ายคลิปได้ไหม ถ่าย ได้ไหม
อ่า
อ๋อ อ๋อ
โอ้กวดกระเป๋าวะ
วิ
<laughs>
อย่าเล่นค่ะอย่าเล่น เนี่ย
โอ้เพิ่นก
อ๋อ
วดกระเป๋าเนาะเพิ่นย้านมีอาวุธบ่
อ่า คนได้ค่ะ
อ่ะเปิดเลยเด้อ <laughs> เพราะว่าบ่ว่างจริง โอเคเนาะเข้าได้บ่
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับโอ้ โดย โอ
ความปลอด้ภัยถือว่าหนาแน่นเนาะ
เย็นแท้นี่สาวสว่าง
คือตัวทางในบัดนี้เพิ่นจี้มาทางในเพิ่นมันคือหลายภาคแท้
บ่
บอก
จะว่าเอ๊ะไปถามเพิ่นเบิ่งดูเพิ่นคือตุ๊กตาแท้
เพิ่นเป็นคนบ่
สวัสดีค่ะ
ทางไหนล่ะคะ ไปสกายวอล์กนะคะ ค่ะอ๋อด้านนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
เดินเข้านี่ใช่ไหม โอ้โฮ
เดินรอบแบบเนาะ เดินไปก่อน
อา ไปเจ้าก็ย่างแหล้วนี่น่ะ ย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่
เอา บ่
อ๋อ
อยู่ที่880 บาท นี่จะเป็นแพ็กเกจ
สวัสดีเด้อครับ
เครื่องดื่มอาหารก็เครื่องเล่นเกม
โอ้มีเครื่องเล่นเกมอีก
เครื่องเล่นเกมจะเป็น ด้านนู้น
โอ้
แต่ว่าเล่นฟรี
จะได้หนึ่งเกม ก็จะได้ขึ้นไปตรงสกายวอล์ก
เป็น180ต่อคนใช่ไหมคะ
แค่ตั๋วอย่างเดียว
แค่ตั๋วอย่างเดียว ไอ้1,080 บาทได้อะไรบ้างคะ
3 โมงครึ่งนะครับตอนบ่าย
อ๋อแต่ว่าตอนนี้จักโมง
คือแพงแท้ป่ะ800เพิ่นว่าซะสว่าง
2 โมง
ถ้าหลัง3 โมงครึ่งราคาจะเปลี่ยนเป็น1,080 บาทจะแพงกว่า
เพราะว่าวิวทิวทัศน์เด้ตะเวนตกอย่างประมาณนี้เนาะ
อ๋อ
ถ้าสิซื้อตอนใดเป็นบัตรเดียว
เอาตัวนี้โลด
เอาตัวนี้ค่ะสองที่
ที่1,760 บาท
อา
ส่วนนะคะ
เท่าใดซะสว่าง
1,760 บาท
1,700
ซูมเข้าไป
อันนี้แม่น อันนี้แม่นตึกที่สูงที่สุดแม่นบ่ครับ
ใช่ครับและตอนนี้ยังสูงที่สุดอยู่ครับ
ตอนนี้
อ๋อ
อนาคตนะ
อนาคตไม่แน่
<laughs> เออ
เดี๋ยวหนูจะบอกพ่อหนูมาสร้าง มันมีอาสูงกี่เมตรเหรอคะ
เออ
อะไรนะครับ
สูงกี่เมตร
314 เมตร
314 เมตร
โอ้
หาอะไรได้ข่อยขึ้นไปอีกจักเมตรแบบนี้
ตั๋วขึ้นลงได้ครั้งเดียวไม่จำกัดเวลาด้วยนะครับ
อ๋อขอบคุณ
ขี่ลิฟต์ขึ้นบ่ครับ
อ๋อใช่จะมีพนักงานกดลิฟต์ให้นะ
จะสิย่างขึ้นบ่
โอ้ <laughs> บ่ไหวดอกย่างชาวสว่างเลย วิแข่งก็ปั้นอีกรถคันย่าง
อยู่ทางไหนก็เฮ้ยไปดื่มไปเนาะอ๋อ
โอ้เด้ๆแม่นๆนี่ๆ
I will ทางนี้บ่จ๊ะ ตัวค่ะ
ดูขึ้นแล้วก็ดึงไว้จำกัดได้เลย
ฮะ เอาสเก็ตกระเป๋า
โอ้
ปลดลง
สแกนกระเป๋าบ่
ปลดลงมาใส่นี่
ปลดลงบ่ โอ้ขออนุญาตเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
มัน โอ้สแกนแล้วบ่เนี่ย มันสิบ่เหี่ยบ่ <laughs>
เอาเจ้าเด็กว่าสุโยสายเจ้า
ฮะ กระเป๋าคือเอ้าออกมาแล้ว
เอาได้เลย
แบรนด์เนมพุ่นเด้นี่เนาะ200 บาทพ่อพี่น้อง ฮะ ถ่ายรูปบ่ ฮะ
ถ่ายรูปด้านนี้ก่อนได้นะคะ ลองถ่ายก่อนได้ค่ะถูกใจค่อยซื้อไม่ถูกใจไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ ให้ถ่ายรูปบ่เจ้าถ่ายเบิ่งดูหาสายสว่าง
งามบ่
เอ้าเจ้าก็เข้าไปยืนเบิ่งดูหั่น
อาจจะซื้อ
อาเด้อ
ขออนุญาตรับตั๋วหนึ่งใบค่ะ โอเคเดี๋ยวภาพแรกมองกล้องด้านบนนะคะลูกศรสีเหลืองตรงกลางนะคะ กล้องด้านบนค่ะ ด้านบน กล้อง มองกล้องด้านบน โอเคพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม อีกสองภาพมองกล้องกลางตัวนี้ค่ะพร้อมนะคะเปลี่ยนท่าโพสได้ค่ะหนึ่งสองสาม ภาพสุดท้ายอีกภาพหนึ่งค่ะเปลี่ยนท่าโพสนะคะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะรอชมภาพที่ทางออกนะคะ
อ้าว คือคักแท้อันนี้เนาะ
ด้านบนได้เลยค่ะ
เอ้าไปได้เลยบ่บัด
ได้เลยจ้ะ
โอ้ <laughs>
มันมีเสียงมากมากมาก
โอ้ให้กว่าไฟโคมเนาะ มาบๆพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเอายังไปเลยมีแม่ไปบ่
บ่ แม่นอันนี้
มันใส่อดีเด้มันใส่กิ้งกิ้งเลย
<laughs> เออ
ถูกตัวเนาะ
ตุลาเลยเด้
นะ
เอ้ากระเป๋าเจ้านี่กวดเบิ่งเอิด
เอาไปข้างหน้าไปเลยปิดเอาเดี๋ยวเลย เอาไปที่ข้างบอก
อ้าวมันบ่แม่นเด้นี่เนาะ
แม่เด้
กลับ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  สิแหละพ่อพี่น้องบ่ฮู้ ไปๆกลับไปถามเพิ่น ขึ้นบ่อนใดนี่ซะ
พี่คะ
มัน
ไปทางไหนเรา
อะไรนะครับ อ๋อเดี๋ยวรอด้านในครับผม
ลิฟต์ด้านใน
ใช่ก็คือด้านนี้เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีพนักงานพาขึ้นไปด้านบนครับ
อ๋อ
อ๋อก็คือยืนรอ
ใช่เดี๋ยวรอด้านในสักครู่ใช่ครับผม
ก็คือไปยืนรอตรงนั้นก็ได้เนาะ โอ้ตายเด้บัดนี้สิขึ้นฮอดทางเทิงอยู่บ่จะโย
จังว่าเด้อ
บ้านนอกนะ เออมีงานถ่าย
แบบยังบ่ฮอดโมงเพิ่นบ่
เดี๋ยวหาพนักงานพามาขึ้น
ฮะ โอ้ขึ้นเองก็อย่าเพิ่นย้านหัวใจวายเนาะ
แม่
มันสูงเลย
แล้วทาง
ว้ามีแต่แก้วแต่หยังอันนี้เนาะ
ยังเนี่ย
ทรงมันสิอุโลดใส่หัวบ่ <laughs> ถ่ายรูปกี้เนาะ
กรุณายืนรอตรงนี้โอ้เขาลืมอ่านเนาะ
หมามาก
โอ้ย this
เป็นจั่งใดจะมาหรูหราแนวนี้
เอาบ่เป็นข่อยไปบ่เป็น
เข้าบ่เป็นเลยเนาะ อ๋อตู้แก้วเพิ่นหมามากมีแต่การ์ตูน โอ้มีตังอีก โอ
เป็นเฮ็ด้ได้ จับได้บ่เนี่ย
มันเป็นแก้วเลยเนาะ
จับได้
เออมันเป็น จะซื้อตั๋วไปเท่าใดกี้ซะ
ใบละคนละ880 บาทเนาะ
โอ้880 บาทพู้นเนาะ
แม่น
สองคนก็พันเท่าใด
ฉันจะบอกว่าคนละร้อย
อ้ายก็บ่รู้เว้าอ้ายก็เว้าเผื่อไว้นี่แหละ
ฉันจะบอกคนละร้อยมันก็มา800วะฮะ
เออ อันนี้อะ อันนี้อะเป็นตึกที่สูงที่สุด
แม่นคัน คันช่วงเย็นๆก็สิขึ้นราคาอีกเพราะว่ามันก็สิแสงงามกว่าตอนนี้
วิวงามว่าซั่นบ่ โอ
ตะเว็นตกดินเด้
้
แสงก็สิแบบว่าแบบ
งาม
งามกว่าตอนนี้เพราะตอนนี้ก็สิแดด
ตะเว็นตกแบบกำลังค่อยค่ำยามแลงๆอะนะเนาะ
ๆแม่น
อา โอ้ เพิ่นก็มาท่าคือกันเดะเนาะ อ้าว <laughs> เข้าใจบ่
อืม
จักเพิ่นเว้าหยังบ่พี่น้อง
แปลที่ข้อยก็บ่เข้าใจ
เพิ่นเว้าอังกฤษบ่ จีนบ่ <laughs> ฮะนั่งรอท่าจักหน่อยเนาะจักหน่อยเพิ่นก็ลงมาแล้ว
มันเติบเลยได้ <laughs> มันบ่น้อยได้มันถึงเติบเลยได้
<laughs> อา
ว่ามันสูงเนาะ
แม่น หรูหราดีเดะสะสว่าง อ้ายก็ เป็นบุญอีหลีที่ได้ขึ้นบัดนี้เนาะตั้งแต่มาประเทศไทยก็บ่เคยขึ้นเลย
โดย
เราก็เคยเห็นเด้อ้ายก็
โดย ไปกับทางก็เคยเห็น
เพราะ บ่ เห็นแล้วก็เมื่อเล่าสู่แม่สู่พ่อฟังบาด
บ่กล้าเล่าข่อยย้านแม่ข่อยให้
อา <laughs>
ข่อยถ่ายรูปหมาน้อยอันข่อยบอกว่าซื้อตัวละ2,500แม่ข่อยยังป้าดเหรอ
บ่
มันชื่อบ่ตายบ่เหรอ
คือว่าแล้วเพิ่นแพงเงินเนาะเพิ่นคือว่าเราก็แลกกับการ จึกกักครั้งหนึ่งนะ
อ่าเคยขึ้นเนาะเอาก็สิเป็นตัวราคาเพิ่นว่าคนละ500
คือ บ่ตัวแล้วเว้าอีหลีก็คือ
ตัวแล้วเนาะ
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากให้ขึ้นเพิ่นอยากให้เห็นได้มาเลย เอาเพิ่นอยากให้ชาวสว่างเด้มาแล้วเนาะ ครับสวัสดีครับ โอ้คิดว่าสิบ่มาแล้วครับ
เอนะคะ
ตัว A บ่ครับ
ใช่
โอ้ อ๋อมืดแทบบาดนี่บ่เห็นหน้าชาวสว่าง โอ้ยพ่อพี่น้อง ชังอันนี้ งามแท้บาดนี่ ขี่รถตุ๊กๆขึ้นบ่นี่ แม่นได้ขี่รถตุ๊กๆได้นะ เออ หูคืออยากอื้อเอาบัด คือเป็นคือกันบ่
เห็นเยอะ 블랙은 blue 약간 계열로 이렇게 막 딱 내려
มี76ชั้นเนาะอ๋อหูข่อยก็อื้อได้ซะ
ไปก็เออ
เออคือกันบ่ อะไรคือ
อันนี้คือเดียว
มันคือเป็นอันนี้
ฮอดไปได้ ยังเนาะ74
โอเค Welcome to waiting first floor นะคะ
เอ้าออกเลยบ่บัด
ออกเลยฮอดแล้ว
โอ้หูข่อยคืออื้อว่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
บันไดเลื่อนขึ้นไปชั้น 78 นะ
หูข่อยอื้อชาวสว่างเลย โอ้ย
เป็นวิวมันมีว่า
หูข่อยอื้อนี่ ข่อยบ่ได้ยินหยังเลยนี่ อ้าบ่พี่น้องขึ้นลิฟต์แล้วหูอื้อเลย ปอด อย่าอิงนี่ตกเด้นะ
เว้ยข่อยบ่ได้อี
โอ้ย สำแมงวันบาด
มาตุ ไปแนมไปบ่เห็นว่าหม้องพัก
<laughs> โอ้ เป็นบุญอีหลีพ่อพี่น้องที่เนาะเพิ่นอยากให้พามาเบิ่งอันนี้
บ่หันยังบ่ ไปเบิ่งบ่
หูข่อยอื้อเดี๋ยวนี้ฮะ
ได้ยินเขาเว้าอยู่บ่
ได้ยินอยู่ครับจักมันเป็นจั่งใดเนาะ
หันกลับเด้อ
มันเป็นนำลิฟต์ขึ้นไวบ่สาวสว่าง
ไปบ่ไป
อ๋อไปย่างเบิ่งพู้นปะ
ยังออกกันหรือบ่
ยังบ่ได้สุดเด้นี่เนาะ
ยัง ขึ้นลิฟต์ไปได้เลย
โอ้กว้างขวางอีหลีประเทศไทยเนาะถ้าว่า
เป็นไงได้ค่อย
แนมไปทางใดคือ แบบคือเราแบบอยู่ในเทิงยนต์ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
แม่
แบบเราคอย
ขนาดค่าขึ้นแล้วนี่ค่าบักส่ำใดเนาะ
โอ้บ่อยากให้เว้า
จะมาลองนี่ค่ะ ถ้าข่อยให้500กีบได้ข่อยบ่มีเงินให้ อย่าเนมลงไปอย่าเนมลงไป
โอ้ เก่งอีหลีผู้เพิ่นสร้างเนาะซั้นว่า
แม่ คือดิต้องคุณไหนไปปะ ไปเบิ่ง
เด้ลิฟต์มันขึ้นอันหูอ้ายอื้อ
โอ้ ว้าว
เจ้าว่าขึ้นทางนี้ก็ได้ขึ้นลิฟต์นี่สาวสว่าง
คนละข้าง
เกมหยังอีกล่ะเนาะ
ผลิตให้เราไปน้องเนาะเพิ่นมีให้ลิ้นแหน่
โอ้หรูหราอีหลี
เออว่าดูเว้ย โอ้แท้ว่ะโอ้แท้ น้องขึ้นอยู่ข้างบน พี่ตาเราจะเล่นยังไงเนี่ย ก็แบบ อันนี้เนี่ยจะเป็นของแท้บ่กับตัว
<laughs>
นี่คือ
น้ำเพิ่นก็แพงอยู่จักเนาะแก้วไทยเด้
ตึกที่สูงที่สุดในแต่ละประเทศเลยเนาะแต่ละ
แม่นบ่
นี่ประเทศไทย USA อันนี้น่าจะเป็นอังกฤษบ่
อันนี้อิหยังหั้น
ประเทศหยังอ่ะข่อยอ่านบ่เป็นเด้อข่อย
เอออันนี้เป็นประเทศ
สูงที่สุดแต่ละประเทศอันนี้คือของประเทศไทย ประเทศลาวยังบ่มีตึกเนาะ
<laughs>
555 เมตร
อันนี้เท่าใด300ใช้ไทยคือบ่มี314 เมตร
14 เมตร นี่333 เมตร 348เอ้ย384เอ้ย400 484อันนี้น่าจะวางขาย
มวยไทยเด้นี่ก็เนาะ
เนี่ยก็
บ่75,000 บาทบ่ได้ซะสว่าง
75,000 บาท 75,000บ่ได้
<laughs>
75,000 บาท
ป๊าอิหยังคือแพงแท้นี่ โอ้ เกือบแสนพู้นพี่น้อง
อันนี้7,500
โอ้โต๊ะเห็นราคาแล้วตกใจเลย แก้วน้ำนี่ก็สิแพงอยู่จัก โตเท่าใดเด้นี่สะสว่าง
มีราคาตัวนี้
โอ้ บ่แพงปานใด
ใช้ราคาเลย
600 600เท่าใดนะ
เอาบ่มีเงิน
ย่างเบิ่งเพิ่นบ่
แล้วนี่ขึ้นไปเทิงเลยบัดนี้เนาะ ขึ้นไปปะ
เก่งเลยเนาะเพิ่นสร้างเนาะ
ปะ มันต้องหยอดเงินบ่ ปะ ใช่ดี กินไปดีๆบ่บัดนี้
คักอีหลี
เนี่ย สี่ แปด บ่มีต่อบัดนี้เนาะ
อ๋อมาชั้นนี้แฮ่งสูงอีกบาด
โอ้ยป้า
อ๋อ โต
จุดขึ้นชมวิวชั้นที่ 78
To buy over there, right? For exit. Yes.
ผมอยากจะตอบเลย
You can walk by a little bit. Yeah.
ย่างขึ้นอันนี้นะย่างขึ้นบ่
ยัง
สวัสดีครับ Going up, right?
มันคืออะไรอ่ะ
ตัวส่วนข้างบนนะครับ ถ้าลงพื้นกระจกก็เอาไปก็ได้ครับ เอาไว้สำหรับเดินบนพื้นกระจกครับ
อ๋อ ใส่เท้าใช่ไหม
สวมทับรองเท้าครับใช่
ถ้าไม่ใส่ได้
ถ้าไม่ใส่ถ้าไม่ลงกระจกไม่ต้องเอาก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าจะลงพื้นกระจกก็ต้องใช้ครับ
โอ้
ลงรถกระจก
เอาไว้ก่อนก็ได้ครับเอาไงก็ตัดสินใจเอาก็ได้ครับ เราลงมา
ขึ้นบันไดกับขึ้น ไอ้นี่มันอันเดียวกันใช่ไหม
ใช่ไปเหมือนกันเลยครับเพียงแค่ว่าจะเลือกเดินหรือว่าจะขึ้นโดยบันไดเพราะมันสามชั้น
โอ้ <laughs> เอาเอาเอาบาดนี่
จะสิถิ่มจะลงจุดค่ะ
บ่ อ๋อแฮ่งสูงขึ้นอีกบาด
ข่อยสิให้เจ้ามาเป็นพนักงานเช็ดกระจกอยู่พี่ได้บ่
โอ้ บ่ได้ดอกเจ้
เอาเงินเดือนดีได้
อ๋อ
เพื่อเงินเพื่องานสู้
อาย้านเด้บาด ลงนะปะ
ใจเย็นใจเย็นอะไรก็ขึ้นมา
ใช่ครับด้านนี้เลย
ด้านนี้ใช่ไหม
อ๋อเด้อ อาย้านเด้บาด สังอันนี้สาวสว่าง
ป๊าดลุกขึ้นมา
โอ้ลงนะย่าน
เฮ้ย ขึ้นทางไหนดิ
โอ้
ละลายคอยถ่ายรูปให้ไปนั่นเนาะยามนั้นมันจะประเด็ดบ่ แดดทุกคนเลย ก็ไม่อีกแต่ว่า เอามันทางตัดเด้ อันนี้จะเป็นกระจกเหมือนกันนะเนาะ
แม่น
ใช่ไหม
ป๊า อุ้ย
Photo from outside นะครับถ่ายรูปจากด้านนอกนะครับ
จะสิกล้าค่ะไปที่นั่นบ่
โอ้ อุ้ย
โอ้ยเหยียบตีนข่อย
อ้ายบ่กล้าดอก
เป็นจะต้องกล้า
ป๊า สาวสว่าง จะลงไปยังอะน่ะ โอ้ย โอ้
หลังจากที่ ตอนข่อยไปบ่หันจะบ่ได้ถ่ายเลยเนาะข่อยไปย่างอยู่กระจกแก้วนั่นป๊าดงามแฮงไปเลยถ้าค่อยลงไปนี่แบบ
แม่น
เพราะว่าเขาอยู่สูงเนาะค่อยลงไปนี่ทุกอย่างนี่น้อยเบิดเลยทุกคนเลยแต่ถ้าลงไปลงก็แบบใหญ่ปกติมันทะเล เฮา แนวลงมาทางลมนี่น้อยแนวทางพุ่นก็เป็น ตึก แต่บ่ฮู้ชื่ออะไรดอกใหญ่นำ
อย่าไปฮู้เถอะชื่อนะสาวสว่างเลย ส่ำนี้ก็ยังขาสั่นดอกๆเลย
ข่อยสิพาเจ้าไปขึ้นตึกอันนั้นอีกนี่ไปบ่
โอ้ พอแล้วอ้าย
บ่ไปเลย
อ้ายสินั่งท่าอยู่ลุ่มเด้อ
เอาบ่เจ้าบ่อยากไปบ่สักครั้งหนึ่งต้องเคยเด้มันต้องลอง
บ่ พอแล้ว ขึ้นมาส่ำนี้ก็ขาสั่นแล้วพี่น้อง้
โอ ยเนาะสิพาเจ้าไปล่องเรือบาด แต่ว่าเจ้าอยู่ลุ่มได้เป็นผู้พายเรือ เอาไปหยอกแล้วพี่น้อง สาวสว่างไปย่างเบิ่งอยู่กระจกแก้วบัดนี้ก็ไปย่างเบิ่งเนาะคักบ่เป็นจั่งใดเจ้า
แม่นย้าน
ย้าน ตายอุตส่าห์สั่นอยู่
จังได๋สิเว้าแล้วย้านอะดี แบบเอาแนมไปทางลุ่มเห็นแต่รถแต่รางนะผมยังเห็นตึกอย่างนี้
เนาะ คิดใจวิวๆเลยบัดนี้ สาวสว่างก็สิได้ ลงรูปไปเบิ่งจักเล็กจักน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราไปย่างเราบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าย้านบ่ได้ยินเสียงถ่ายไปกะเดี๋ยวไปหน่อยเดี๋ยวจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องสิเบื่อเอาว่าซั่นก็ได้เนาะ เอาเลยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็ได้มาอยู่ ตึกที่สูงที่สุดของประเทศไทย ลืมชื่ออีกแล้ว
มหานคร
ตึกมหานคร
แม่น
ถ้าหากว่าเอิ้นผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่า ลืม จักเป็นจั่งใดสมองนี่คือขี้ลืมขนาดเลย เนาะพี่น้องอะไรสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าสาวสว่างเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะโดยมาฮอดมื้อนี้สาวสว่างก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย